เอาละค่ะก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันรายการ
เพชรในเนื้อในของ
Hiwaki Game Caster นะวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมใน iPad
สายเลือด
แล้ววันนี้เราจะมาเล่นเกมอะไรดีลืมคิดเลย
ไม่มีใครเกิน
อาก้านะครับ ก็ โชกาก
แต่เดี๋ยว
อ้าวรุด
อาจมีวิธีแก้ไข วางใจไม่ได้เลย นี่ไง ผู้รับผิดรายหลับเป็นตายจะฟื้นคืนชีพได้ด้วยจูบแรกแห่งรัก จูบแรกแห่งรัก ว้า กลัวไปทำไม นังนั่นมันจะดูเหมือนตาย มันจะถูกฝังทั้งเป็น
ช่วยด้วย วันนี้เราก็จะมาอยู่ที่4กันไม่ให้ได้นะครับ เฮ้ยมาดีเราเป็นเพื่อนกัน
ฝังทั้ง
นาก้าเดี๋ยวก็มานาก้า
หิวน้ำล่ะเมียเอานะ เมีย
โอ้โห วู้ฮู้สวัสดียานาเนก้า เพื่อนเรานั่นเองไม่ใช่ละไม่รู้จัก การอยู่ฉัน อยู่ฉันไม่ว่าจะสูง แค่ไหนก็ไปแท้ ไม่มีคำว่าสู้ แค่ได้ที่1 ถึงที่ 5ผมก็จะหยุดคลิปนะครับทำไม่ได้แล้ว แบตผมเหลือ 5% ผมก็หยุดคลิป ตอนนี้ก็ค่อยๆกินไปเรื่อยๆนะครับ ผมไม่รีบ ไม่รีบนะครับ ไม่รีบร้อน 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 ไม่รีบร้อนนะแต่ผมรีบอะ
บอล
ครับ เฮ้ย
จุดนี่มันอยู่ไหนอะ
ฮะ จุดแล้วนะ
เห็นแล้วลงแล้วอะไรจุดมันอยู่อันไหน
จุดมันอยู่ด้านล่างขวา
เป็นเสื้อขนสัตว์ที่เลิศซะนี่กระ
อ้าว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 ค้างค้าง เออแหลกเมื่อกี้แหลกนะครับ
อันไหนล่ะ
เดี๋ยวอัดคลิปอยู่แป๊บนึงครับแม่ แม่เรียกนะครับ ให้ไปเข้าเฟซแม่ ซี่ยาอ้าวกินได้ไหมเนี่ย
วินาทีเดียว
เดี๋ยวไปถ่ายทอดกัน
ด้วยมือฉันเอง เขาก็ไม่เหมือนใคร นายจะได้รู้สักทีว่าฉันมีความสามารถขนาดไหน
เมื่อร่วมมือกับชักสามเพื่อนซี้ก็ทำให้ไข่แย่ๆต้องถอยไป ชักชิคเก้นซีรีส์ใหม่เอี่ยมรอบปฐมทัศน์24 สิงหาคมบ่ายโมงครึ่งทางดิสนีย์
แดก
คุยด้วยก็พอ
อืม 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 อืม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  อืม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  อืมอืม อืมโอ้ยอะไรก็ ที่จุดมีอะไรก็ นะครับมันก็กำลังจะโดนแดดนะ โซล่าหวัดดีโซล่าเด็กดี หนีแป๊บ
รู้จักกับคนท้องถิ่น มี อะไร
ดูที่จุดอยู่ไหนแม่จะกิน
กินจุดอยู่แม่
อันไหนล่ะมาดูดิ
ตรงตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ แม่ลองหาดูดิแถวแถวทางขวา
เห็นมันมีอันไหน
ส่งมาให้ผมมั่ง
29-31 สิงหาคมตั้งแต่8โมงเช้าทาง Disney Channel เท่านั้น
อ้า ตายเดี๋ยวมา ได้ไหม
Or how you just can't seem to forget. Summer, when you're happy, mad, or even sad. It's just the little voices in your head. Disney Pixar's Inside Out, coming to cinemas.
แล้วกลับมากันต่อนะครับอ๋อ ต่อหน้าต่อตาต่อตา ทหารถือปืนแบกปืนไปบกตึก แล้วพูดแค่ ทหารถือปืนแบกปืนไปบก ทหารถือปืนแบกปืนไปบกตึกนะครับ นี่ เรากินลำไยนั้นละเอียดละย้อย ยานั้นหมอมีแก้หิ ยานั้นหมอมีแก้ ยานั้นหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานั้นหมอชีแก้หิดแก้ฝี เออ คอควายนี่คือ ควายแบบ มากินกันไม่บอกเราเลย ไม่ดูวิตามินอะไรไม่ดู เราอ้าวเน็ตเน็ต เน็ต เน็ต
อย่าลืมสลับ
มันเจ้าเล่ห์นะ มันมีปัญหา แต่ ระวังให้ดี
โอ้มิสเตอร์คู คุณครู
ระวังมาก
ไม่โดนใช่ไหมไม่โดน เยี่ยม ภาพแต่ไม่มีเสียง
จำได้จ้ะ
เอ้ยค้างภาพแต่มีเสียง
หนนี้สุดท้ายแล้วนะ อ๋อ ไปได้แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
โชคดีจ้า โชคดี
โอ้โหยามาโนโต้สีแดงสีโปรดผมด้วย
ให้ใครหรืออะไรเข้าบ้าน
โอ้ครัมปี้
Fuck you
เธอก็เป็นห่วง
กินผมทำไมส่งจุดให้ผมหน่อย เดี๋ยวผมให้มันกินดีกว่าแล้วเปลี่ยนชื่อ ส่ง จุด ให้ผม หน่อย นะ ให้หน่อย นะ
ฉันพวกตัวเองคงไม่อยู่แน่ เหลือแต่มันคนเดียว กับหญิงแก่เร่ร่อน
สั่ง ไว้ มา ที่
Please ส่ง please เรามาดูบอร์ดกันดีกว่าครับเราอยู่ที่69ก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นมานะ เย็นจุแค่นี้มันก็ ง่าย ต้องจะให้ ผมกินอะไรจี ให้ผมกินอะไรจี Fuck you.
คนเดียวเลยจ้า
ใช่จ้ะ
จ้ะ เจ้าพวกตัวเล็กๆไม่อยู่ละ
ไม่อยู่จ้ะ
ทำพายละ
จ้ะกูสเบอรี่พาย
ต้องแอปเปิลพายสิพวกหนุ่มๆเนี่ยได้น้ำลายหก พายทำจากแอปเปิลอย่างนี้ไงล่ะ
โอ้น่ากินจังเลย
ใช่ ต้องชิมก่อนถึงรู้ว่ายอดเยี่ยม อยากลองสักหน่อยไหม ลองสิลอง ลองชิมสักหน่อย หัวใจฉัน หัวใจ หัวใจฉัน โอ้ พาฉันมาบ้าน น้ำฉันหน่อยไหมหนู
ก็มีพักนิดหน่อยนะครับ ก็พักดูการ์ตูน ผมดูได้ทุกเรื่องบาร์บี้ก็ดู วันก็ดูหมดป.6 ดูหมด ดูได้ทุกเรื่อง ซ่า อุ้ยโซล่าอยู่ที่เท่าไหร่ โซล่าอยู่ที่1 คิวที่41คิวที่39สมานแผลด่วน บอกได้เลยสมานแผลด่วน
แผลดีโตใหญ่
โอ้ ลูเคน
นี่ไม่ใช่ธรรมดานะ
บอล
มันคือแอปเปิล
ครับ
เดี๋ยวก็แบตหมดไปหาป้าได้แล้ว
สารพัดเลย
ครับ
ต้องวิเศษ
ใช่
เฮ้ยห่วย ไม่ ไม่ เรื่องนี้ต้องไม่ใช่ความจริง
หวังจะสำเร็จ
จริงเหรอคะ
จะว่า
นี่คือการเอาชีวิตรอดของผมนะ อย่ากินผมเลย ผมขอร้อง ผมรู้สึกว่าทำไมเน็ตกากขนาดนี้
คงมีทุกอย่าง ที่ใจลูกฝันหา หรือเป็นนมซึ่งเจ้าใฝ่หา
ตาย
มีใครบางคน
นั่นไงนั่นไง
โอ้คลิปนี้ไม่ได้เหมือนเดิมเนาะ โอ้ยครั้งนี้แหลกเกินไปนะก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะสวัสดีครับ
ฉันขอ
มีแล้วว่ามัน